ที่มาของบุหรี่ไฟฟ้า ในปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผู้ที่ใช้บุหรี่หันมาใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ คุณรู้หรือไม่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับที่มาของบุหรี่ไฟฟ้า ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2506 เฮอร์เบิร์ต กิลเบิร์ต นักศึกษาจบใหม่ทางด้านธุรกิจจากเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ริเริ่มบุหรี่ไฟฟ้าคนแรก โดยจดชื่อทางสิทธิบัตรว่า Smokeless Non-Tobacco Cigarettes เขาได้อธิบายไว้ว่ามันคือสิ่งประดิษฐ์ เพื่อใช้ทดแทนบุหรี่ลดการเผาไหม้ของใบยาสูบ รวมถึงการเผาไหม้ของกระดาษด้วยความร้อน และเปลี่ยนเป็นระบบไอน้ำ ปัจจุบันได้มีการผลิตบุหรี่ไฟฟ้ามาสู่ท้องตลาดในหลากหลายรูปแบบ จากอดีตถึงปัจจุบันมีการพัฒนาบุหรี่ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งรูปร่างหน้าตาและเทคโนโลยีต่างๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหน เป้าหมายของบุหรี่ไฟฟ้าคือ เป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับนักสูบ เพื่อใช้ทดแทนการสูบบุหรี่และการเลิกบุหรี่ได้ในท้ายที่สุด
นี่คือซันนี่ <laughs> ใครก็รู้ว่าซันนี่สร้างด้วย CG เขามีแฟนสาวชื่อใบเฟิร์น เธอเป็นแนวแบบ วินเทจวินเทจหน่อย
มีอะไรเฟิร์น
ทำไมพี่ต้องแก้ผ้าไปทำงาน
ไว้ ก็มันเป็นกฎของที่ทำงานพี่อะ
งานบ้าแหละ
ซันนี่ทำงานเป็นหนูทดลองอยู่ในสถาบันวิจัยแห่งหนึ่ง พวกเขากำลังทดลองอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
กลัวไหมเจ้าหนู
กลัวก็บ้าแล้วก็อีกแค่บุหรี่ไฟฟ้าไม่ติดง่ายๆหรอก
ซันนี่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำทุกวัน
หอมๆนุ่มๆมึนๆแบบนี้มิน่าวัยรุ่นถึงชอบ
ยิ้มอะไรอ่ะ
เปล่ามีอะไรกินบ้างอะหิวแล้ว
ก็ชีสของโปรดของพี่ไง
ทำไมจานมันต้องเป็นเขาวงกตด้วยอ่ะ
เป็นคำถามที่ดีมาก ตาเอ๋ ก็เพราะนี่เป็นการทดสอบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้า จะหาอาหารได้เร็วขนาดไหน ก็เริ่มเลยนะ
จะเห็นได้ว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหารได้ช้า
ชีสว่าไงอ่ะผมไม่มีความเห็นนะฮะ
ใบเฟิร์นว่าไงอ่ะอ้าวหายไปไหนอ่ะ
หาชีสเจอเมื่อไหร่โทรมา
นักวิจัยอ่ะว่าไง
ขอตัดไปกล้องสอง เพราะนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้ามีผลกับสมอง
อ้าวแล้ววัยรุ่นอ่ะว่าไง
เอ้า ไหนบอกไม่มีนิโคตินไง
เอ้ามีผลต่อสมองด้วยเหรอ
ลองมาดูต่อ ไอ้ควันไอ้น้ำที่ลอยขโมงอยู่เนี่ย มันมีนิโคตินที่คุณมองไม่เห็น มีสารนู่นนี่ที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ที่แน่ๆเอาแค่นิโคตินที่เป็นสารเสพติดเราก็แย่แล้วนะ พวกนี้มีฤทธิ์ทำร้ายสมองโดยเฉพาะเยาวชน แล้วถึงจุดหนึ่งเราก็เสพติดนิโคติน มันจึงเป็นต้นต่อให้เราข้าม step ไปสูบอะไรที่ง่ายกว่าอย่างบุหรี่ ทีนี้ก็เต็มตัวเลย มาถึงไอ้น้ำยากลิ่นหอมๆเวลามันโดนความร้อนเผาไหม้ ทีนี้มันจะเปลี่ยนจากไอ้หอมๆนี่แหละไปเป็นสารเคมีชนิดใหม่ รวมไปถึงสารก่อมะเร็งก็เป็นได้ ไอสารเหล่านี้เมื่อมีการสูดดมมากๆเข้า อวัยวะภายในของเราคงไม่ชอบนักโดยเฉพาะปอด นี่แหละถึงบอกว่าไอ้ที่ว่าดีกว่าปลอดภัยกว่ามันก็ยังไม่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดี เท่ากับการที่เราไม่สูบ แล้วยังเป็นการไม่พาเราข้าม step ไปสู่การติดบุหรี่จริงในอนาคตด้วย เอาเวลามาคิดว่าอันไหนดีกว่ากันสู้เอาเวลาไปคิดว่าจะเลิกยังไงจะดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ
นอกจากเรื่องของโควิด -19 แล้วนะครับเรื่องของพิษภัยบุหรี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าครับจากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติปีที่ผ่านมาครับพบว่าคนไทยนะครับอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นแล้วในจำนวนครึ่งหนึ่งหรือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวน 80,000 คนนะครับเป็นคนไทยที่อายุระหว่าง 15 ปีครับก็คือกลุ่มเยาวชนหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นครับไปจนถึงอายุ 24 ปีครับซึ่งประเด็นนี้ครับท่านอนุทินชาญวีรกูลครับมีความเป็นห่วงเป็นใยกลุ่มเยาวชนเป็นห่วงเป็นใยกลุ่มวัยรุ่นครับก็เลยนะครับเร่งบังคับใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งการลักลอบจำหน่ายนั่นเองครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการบุหรี่กับสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 20 โดยในปีนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าไทยซ่อนเร้นในสังคมครับ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2564 หรือว่าปีที่ผ่านมาครับมีการทำการสำรวจครับบอกแบบนี้คนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าถึง 80,000 คนในจำนวนนี้มากกว่าครึ่งเป็นเยาวชนอายุระหว่าง 15 ถึง 24 ปีครับซึ่งท่านอนุทินมองว่าประเด็นนี้ครับถือเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงโดยจุดยืนของประเทศไทยและกระทรวงสาธารณสุขก็คือไม่สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าและจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในการห้ามนำเข้ารวมไปถึงห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าครับ
หมายใดๆก็ตามที่ประเทศไทยมีอยู่ เขาก็จะกำหนด ให้มีเจ้าพนักงาน ให้มีผู้ที่เป็นตัวแทนในการที่ไป ดำเนินคดีปราบปรามนะครับ ก็ในกรณีนี้ก็คือถ้าพบเห็นที่ไหนนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ให้ไปดำเนินการได้
ในประเด็นของบุหรี่ไฟฟ้านะครับทางด้านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีประธานวณิชภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับก็ออกมาพูดถึงกรณีที่มีกลุ่มคนสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้ารวมทั้งสื่อบางฉบับครับลงข่าวงานวิจัยของทางอังกฤษในทำนองที่ว่าผู้สูบบุหรี่2ใน 5 เลิกบุหรี่เพราะบุหรี่ไฟฟ้าหลังจากที่สภาท้องถิ่นแห่งเมืองนอร์ฟล็อกของอังกฤษครับมีนโยบายแจกคูปองเพื่อรับบุหรี่ไฟฟ้าฟรีครับบอกว่างานวิจัยชิ้นนี้ครับเป็นการเก็บข้อมูลเฉพาะคนสูบบุหรี่ที่ได้รับแจกคูปองเท่านั้นซึ่งก็มีเพียงแค่668 คนนะครับและในจำนวนนี้ครับก็มีเพียง340 คนที่นำคูปองมารับบุหรี่ไฟฟ้าโดยการศึกษาก็ไม่มีการเปรียบเทียบกับคนสูบบุหรี่ที่ไม่ได้รับคูปองหรือไม่ได้นำคูปองมารับบุหรี่ไฟฟ้าว่ามีอัตราการเลิกสูบบุหรี่เป็นอย่างไรซึ่งเมื่อไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบก็ไม่สามารถนำมาอ้างได้ว่าการเลิกสูบบุหรี่เกิดจากใช้บุหรี่ไฟฟ้าจริงๆนะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดียังกล่าวต่อแบบนี้ครับส่วนที่ว่า2ใน 5 หรือว่า 40% ของคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเลิกสูบบุหรี่ได้นั้นก็เป็นเพียงผลในระยะ 4 สัปดาห์เท่านั้นครับและเมื่อเราติดตามไปถึง 12 สัปดาห์กลับพบว่าอัตราการเลิกสูบบุหรี่เหลือเพียง 15% ครับงานวิจัยนะฮะนักวิจัยก็ออกมายอมรับนะครับยอมรับว่าตัวเลขนี้ครับมันต่ำกว่าอัตราการเลิกสูบบุหรี่ของประชาชนที่เมืองนอร์ฟล็อกนะฮะที่ใช้บริการช่วยเลิกบุหรี่แบบปกติที่ไม่ได้รับแจกคูปองบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเมื่อติดตามไป2สัปดาห์ครับขออภัย12 สัปดาห์นะครับก็เลิกบุหรี่ได้ถึง 3.7% นะครับ นอกจากการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ธรรมดาหรือว่ากัญชานะครับถ้าจะสูบครับต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่บริเวณรอบข้างนั่นเองครับ